สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ที่กระผมจะมีโอกาสได้มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้า ก่อนที่พี่น้องจะมีโอกาสได้พักผ่อนนะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่13ข้อที่5ครับกล่าวไว้ว่า ท่านจงอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยนี่คือความจริงของพระคำของพระเจ้าครับ ความมั่งคั่งแห่งวัฒนธรรมในตะวันตกทำให้คนมีความโลภครับ อยากได้สิ่งของของคนอื่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันแพร่มันลามไปทั่วครับ ผู้คนครับโหยหาสิ่งโน้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ตนได้เป็นเจ้าของนะครับ คนที่เรียบง่ายที่สุดก็คือคนที่รู้จักพอใจไม่โหยหาสิ่งใดเพิ่มเติมอีก แต่เขารู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่เต็มที่แล้วครับเขาไว้วางใจในพระเจ้า แล้วแต่พระเจ้าว่าจะเพิ่มเติมอะไรให้กับเขาและเขาเชื่อว่า จะมาในเวลาที่พอเหมาะและสมควรครับ พี่น้องที่รักครับบางครั้งการมีมากขึ้น เราอาจจะคิดว่าจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นครับอย่างที่โลกนี้ต้องการ ถ้าเราคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือไม่ใช่เลยครับ ที่จริงแล้วยิ่งเรามีมากเท่าไหร่เราก็ต้องเหนื่อยมากขึ้นครับ เพื่อที่จะคอยดูแลมันรักษาสิ่งนี้ไว้เราอาจจะคิดว่าการมีมากขึ้นอาจทำให้ชีวิตของเราสบายขึ้นครับแต่ที่จริงแล้วบ่อยครั้งมันกลับทำให้ชีวิตประจำวันของเรายากขึ้นซับซ้อนขึ้นครับ พระบัญญัติข้อที่10สอนเราว่าอย่าโลภหรืออย่าปรารถนาสิ่งของของเพื่อนบ้านครับเปาโลกล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่11ว่าท่านได้เรียนรู้ที่จะพอใจในฐานะที่เป็นอยู่ การได้ยินถ้อยคำแบบนี้ย้ำเตือนให้เรานึกถึงครับถึงความเรียบง่าย และทำให้ เราได้รับความเล้าโลมใจจากพระเจ้าครับ การมีข้าวของต่างๆไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่การโลภเนี่ยสิอยากได้สิ่งของเหล่านั้นน่ะเป็นเรื่องผิดครับเมื่อใดที่เรารู้สึกไม่มีความสุข ถ้าเราไม่ได้ครอบงำสิ่งนี้ เท่ากับการที่เรารู้ว่าเราเริ่มมีความโลภแล้วครับเพราะฉะนั้นเองพี่น้องเราควรที่จะพัฒนานิสัย บางอย่างนะครับที่จะไว้วางใจในพระเจ้าครับแล้วก็ฝากไว้กับพระเจ้าเช่นเราอาจจะอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าสิ่งที่เราอยากได้จากพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานในเวลาที่สมควรครับในเวลาที่พอเหมาะในเวลาที่พระองค์ทรงเห็นชอบครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีชีวิตนะครับมีความสุขกับการที่เรายังดำเนินชีวิตในปัจจุบันไม่ใช่จุดหมายปลายทางของเราคือการมีมากขึ้นหรือว่ามีเกินความจำเป็นนั่นเอง เราต้องเรียนรู้นะครับ ความสุขในการดำเนินชีวิต ซึ่งอาจจะเต็มไปด้วยการรอคอยครับ แต่สุดท้ายแล้วครับ เป้าหมายชีวิตของเราก็จะได้รับคำตอบจากพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นครับ เราจงขอบพระคุณครับสำหรับสิ่งที่พระเจ้าให้เรา และพอใจในสิ่งที่เรามีครับ และเราก็จะได้รับกำลังใจและสันติสุขจากพระเจ้าครับ เราอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ พระองค์เจ้าข้าหลายครั้งเราละโมบเรามีตัณหา เราอยากได้ แต่โปรดให้เราพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ถ้าสิ่งไหนที่สมควรได้ก็ขอให้ได้ในเวลาที่พอเหมาะพอสมควร และโปรดนำพาให้เราที่จะไว้วางใจพระองค์ในทุกๆอย่างของชีวิต จึงอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ